สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ168 พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าท่านแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด Subscribe และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดี คุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาประมวลผลหลังหวยออกนะครับ ว่ามีเกิดข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ และมีอะไรเข้าบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยสำหรับคนที่เล่น2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมจะพยายามทำให้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็เลขวิ่งนะครับวันนี้หลุดกระจายเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวขออ่านคำเตือนให้กับคุณลุงคุณป้าก่อนนะครับคำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ168 พารวย ทางช่องจัดทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับสูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเองก็ขอนำเสนอสิ่งที่ถูกก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็2ตัวล่างชุดเต็มนะครับสำหรับท่านใดที่เชื่อมั่นใน2ตัวล่างอยู่นะครับ2ตัวล่างนะครับ ตั้งแต่ผมวางเลข2ตัวล่างปีกว่าแล้วนะครับ ยังไม่ผิดเลยนะครับ ตั้งแต่ทำหลักการนี้นะครับ มาแน่ๆ 100% ตัวกลับด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ 100% นะครับ และสำหรับท่านใดที่บอกว่าเยอะไปครับผมก็แนะวิธีเล่นให้กับท่านนะครับ วิธีหนึ่งก็เอาเลขวิ่งที่แม่นๆนะครับ มาจับเลยครับอันไหนที่มี2หรือว่าอันไหนที่มี9นะครับ หรือว่าเอาเลขชุดเต็มผมเนี่ยไปชนกับท่านอาจารย์อื่น ชนเลขไหนก็เล่นเลขนั้นครับ เหลือน้อยชุดครับหรือว่าท่านจะเล่นชุดเต็มนี่เลยครับ ถ้าเล่นในเว็บไซต์นะครับ ท่านยังเหลือกำไรนะครับ ครับก็ขอแสดงความดีใจสำหรับคนที่เอาเลขไปตัด หรือว่าไปเล่นชุดเต็มนะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับ แต่ข้างบนเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนเดี๋ยวพาท่านไปดูนะครับแต่ขอมาคุย3ตัวโต๊ดก่อนนะครับ3ตัวโต๊ดเนี่ยผมทำคลิปย้อนหลังไปนะครับงวดนี้เป็นงวดที่13นะครับ เข้ามาแล้วครับ11งวดนะครับ ผิดแค่2งวดนะครับสำหรับท่านใดที่ตาม3ตัวโต๊ดชุดเต็มผมนะครับ มาตรฐานนะครับ เข้าแทบทุกงวดนะครับงวดนี้เข้า159ตรงๆนะครับ เข้า159ตรงๆ ทั้งเตะทั้งโต๊ดและเต็งนะครับท่านสามารถเล่นได้ หรือว่าท่านเอาชุดนี้นะครับ ไปกลับเป็น6กลับ หรือว่า3ตัวตรงนะครับ ประมาณ402ชุดนะครับ เข้าทุกงวดครับทั้งเบิ้ลทั้งหามรวมแล้วนะครับ เข้าแทบทุกงวดนะครับ แต่ถ้าคัดแล้ว ถ้า มันถูกยากครับถูกยาก ครับแต่ถ้าชุดเต็มเนี่ย402ชุดเนี่ยเข้าบ่อยครับ ให้สังเกตจาก3ตัวโต๊ดเข้านะครับถ้าท่านไปกลับเป็นตรงก็เข้านะครับ แต่สำหรับ3ตัวโต๊ดชุดแค่เล่นเนี่ย ผมสังเกตเลยงวดแล้วครับ48ชุดหรือว่า49ชุดหรือว่า40กว่าชุดเนี่ย ผมเข้าบ่อยครับแต่ผมคัดให้เหลือ3-4ชุดเนี่ย ผมหลุดหลายงวดแล้วครับหลุดหลายงวดแล้วผมเองก็คิดว่างวดหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็น40กว่าชุดนะครับเพราะว่า48ชุดเนี่ย เข้าบ่อยดีกว่าน้อยชุดจะไม่ค่อยเข้านะครับ ก็13งวดก็ผิดไป8งวดแล้วครับเข้าแค่5งวดเองครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ชุดฟันครับเสียดายมากครับ ถ้ามันเข้า149นะครับ เสียดายมากครับเพราะว่าผมฟัน94ด้วยครับ เสียดายมันเด่นมากครับแต่มันเป็น159ก็ต้องขออภัยครับ ที่ทำให้ท่านผิดหวัง ทีนี้เราไปดู สายดับกันนะครับ ยิ่งดับจุดยิ่ง2ตัวล่างครับดับ2ตัวล่างเท่านั้นยิ่งมีจุดเยอะยิ่งดับขาดครับนี่ครับถ้าท่านเอาชุดนี้ ที่มีจุดน้อยไปเล่นเนี่ย29นะครับมีแค่3จุดเองครับ2992เนี่ย นี่3จุดเองครับผ่านนะครับ สูตรนี้ครับเดินยาวๆนะครับเดินยาวๆที่ผม พาท่านไปดูตอนนั้นนะครับทีนี้อาจจะไม่มีเวลาย้อนมาให้ท่านดูครับว่า2ตัวล่างเนี่ยแม่นยำบ่อยนะครับแม่นยำมากครับ ทีนี้มา2ตัวบนครับ2ตัวบนเนี่ยผมก็มี59แค่3จุดเหมือนกันครับ359เนี่ย3จุดเท่านั้นครับแต่ทำไมผมไปผิดพลาดครับ ผมไปใช้สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ที่ไปตัดนะครับก็เลยเกิดข้อผิดพลาดครับ เดี๋ยวผมจะขอใจตองแล้วก็คัด สูตรให้แข็งที่สุดนะครับเอาไปเล่นนะครับ แล้วทีนี้ เรื่องสายดับเรื่องดับต้องไว้ใจผมนะครับ นี่ครับดับ3ตัวตรง6กับ ดับทั้ง3ตัวโต๊ะและ3ตัวตรงครับไม่มี159นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็คู่ดับคู่ทางคู่โต๊ะนะครับ ไม่มี59ไม่มี15ไม่มี19นะครับ ก็ผ่านนะครับ แล้วก็ดับพิฆาตผมครับ59ผมไม่ดับนะครับ เห็นได้ชัดว่าสุดดับผมผ่านนะครับแล้วก็2ตัวล่างผมก็ไม่มี29นะครับ ก็ดับผ่านนะครับแต่ทำไม ก็ผมบอกท่านแล้วว่า ดับเนี่ยมันตัดไปได้แค่ 20 ชุดครับ ตัวเลขมี100ชุดนะครับ ตัดไป 20 ชุดเหลือ 80 ชุด เราให้เหลือแค่ 14 ชุดนะครับ มันก็มีความเสี่ยงนะครับก็ต้องขออภัยที่ตัดผิดนะครับ แล้วก็ สำหรับอย่างอื่นครับ ก็เกิดข้อผิดพลาดครับเลขวิ่งไม่เข้านะครับ ผมมาให้3กับ4นะครับ วันสี่ไปออก5 9นะครับ หรือว่า159ผิดนะครับ แล้วก็2ตัวบนนะครับ92ไปอยู่ข้างล่างนะครับ ลงล่างครับ แล้ว59ผมไม่มีครับ มีแต่58กับ94ครับ ก็เกิดข้อผิดพลาดครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะขอไต่ตองและทำสูตรใหม่ นะครับ การวางเลขนะครับมีผลนะครับ วางเร็วเกินครับ ผมเองก็ไม่ได้ไต่ตองให้ดีนะครับ ผมเองก็อยากจะเลื่อนการวางเลขให้แม่นยำที่สุดนะครับ ก่อนหวยออกสัก3วันอย่างเงี้ยท่านรอได้ แต่บางท่านบอกโอ้ยไม่ทันครับ มันจะ เลขมันจะอั้นหมดครับ ผมเองก็เร่งทำครับ มันก็เลย เกิดข้อผิดพลาดแบบนี้ครับ ผมเองก็ ยังขอไต่ตองอีกทีนะครับ ว่าจะลงเร็วหรือลงช้านะครับ แล้วก็สำหรับสายปักนี้ก็ เคลียร์หลุดครับ เดี๋ยวพาท่านไปดู และหลักร้อยก็หลุดครับ แต่ในสูตรที่ผมให้ท่านนะครับ หลักร้อยไม่หลุดนะครับ1เป็นตัวกันอยู่ครับตอนนั้นนะครับ ที่ผมส่งให้กับท่านสมาชิกนะครับ15 สูตรให้ท่านไปคำนวณเองนะครับ หลักร้อยไม่หลุดนะครับ เป็นตัวกันนะครับ หลักหน่วยก็หลุดนะครับ หลักหน่วยหลุด หลักร้อยหลุด หลักหน่วยหลุดตัวเคลียร์หลุดครับ นี่ครับ แต้ม10หน่วยผมกู้คืนมาครับ ผิดไป2งวดงวดนี้ได้ แต้ม4นะครับ ก็คือมันออก59แต้ม4นะครับ แล้วก็159แต้ม5นะครับ แต้ม110หน่วยเข้านะครับ ถ้าเอาแบบเนี้ย เอาสีแดงตรงเนี้ย ไปจับตัวเลขแล้วมาวางเป็นชุดตรง น่าจะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูครับ เพราะมันต้องมีสีแดงเข้าสักอันหนึ่งเงี้ย เดี๋ยวจะ <laughs> ไปคิดอะไรใหม่ๆ <laughs> ชอบคิดอะไรใหม่ๆแปลกๆอ่ะ มันก็เลยทำให้สับสน แต่ทั้งเก่าๆมันก็ดีอยู่แล้วเนี่ย ชอบไปทำอะไร เดี๋ยวถ้าว่างจริงครับ ว่างจริง ทำหวยเสร็จก่อน ทำชุดเก่าให้เสร็จก่อน แล้วอะไรพิเศษเราค่อยไป เราค่อยทำให้เสร็จเรียบร้อยให้ครบ ชนเรียบร้อยแล้วค่อยไป ให้กับท่านดีกว่า เราก็เสริมไป นะครับ แต่ก็ยอมรับว่า ความคิดอ่ะมันไม่หยุดนิ่งครับ สำหรับ2ตัวล่างครับ เนี่ยหลุดเงินแล้วเข้าวันนี้หลุดเลยครับ92แต้ม1ครับ นี่ครับ ดับ ตัดทิ้งเลยครับ เลย92ผมเลยหายครับ เนี่ยถ้าไปตัดดิบๆเนี่ย ผมเองเนี่ยเข็ดแล้วครับ เข็ดแล้ว เอาตรงนี้ผมลืมเลข2วงไว้ครับ ตัวเคลียร์ล่างเข้านะครับ 92หลัก10เข้า หลักหน่วยเข้านะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมเองก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ ก็เกิดข้อผิดพลาดครับ ทีนี้ไปดูครับว่า2ตัวบน เลขดับผมก็แม่นนะครับ แล้วทำไม ผมหลุด ผมจะพาท่านไปดู ในคลิปตอนที่ผมลบไปแล้วคลิปนั้นนะครับทีนี้มัน ไม่มี ตัวอย่างให้ดูแล้ว ผมลบไปแล้วก็เลย มาอันนี้อันใหม่แล้วกันนะครับ มาวิเคราะห์ให้ดูนะครับ ก็คือว่า ไอ้2ตัวล่างเนี่ย ไอ้2ตัวบนเนี่ยโทษทีครับ ตัวเคลียร์เนี่ยมันหลุดไปงวดหนึ่ง มันไม่เคยหลุดซ้ำนะครับ หลุดแล้วงวดแล้วก็เดินเดินนะครับ งวดนี้มันที่จริงผมต้องเอา1 2 3 4 5 มาวางให้ท่านนะครับ แต่งวดนี้ผมไปเลือกตรงนี้ครับ ไม่รู้อะไรผมทำไมต้องมาเลือกตรงนี้ไปให้ท่าน 470 47801 เนี่ย ผมมาวิเคราะห์แล้วว่ามันชนกันว่า 47801 มันมากับสูตรนี้ เนี่ยมันตรงกับสูตรนี้ครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะผิดว่าสูตรมันเพิ่งจะผิดไปคงไม่ผิดนะ ทั้งที่สูตรเนี้ยก็บอกว่าเนี่ยสูตรนี้เดินดีนะ หน้าสูตรนี้ไม่ใช้นะ แต่ไม่เอาครับ แล้วก็สูตรนี้ผิดไปสูตรหนึ่ง ก็ใช้มาโดยตลอดมา 4-5 ปีก็ใช้แต่สูตรนี้ แต่งวดนี้ดันมาเอาสูตรนี้ไปใช้ นะครับ ก็คือว่างวดแล้วเอาสูตรนี้ไปใช้มันแยงๆครับ เราก็เลยเปลี่ยนหลักการเองนึกเองอะไรเองครับ ไปเปลี่ยนเนี่ยชอบเปลี่ยน มันก็เลยเปลี่ยนปุ๊บผิดปั๊บ ถ้าใช้เดิมๆผิดปุ๊บงวด2คงไม่ผิดหรอก มันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดครับ แต่ฝั่งนี้ไม่ผิดเลยเนี่ย <laughs> งวดหน้าจะเอาฝั่งนี้มาใช้ ก็กลัว มันหลุดอีกเลยผิด3งวดอีก เดี๋ยวต้องอาจจะใช้สูตรนี้สูตรหนึ่งเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับ สูตรหนึ่งไปเรื่อยๆดีกว่าครับ แล้วก็เนี่ย เลขชุดฟันผมหลุดเนี่ย เพราะว่า ตรงนี้ไม่มีครับ เคลียร์ไม่มีก็เลยหลุดเลยครับ หลักการผมก็ เอา5สูตรมาชนกันได้มาสูตรหนึ่ง 5สูตรมาชนกันได้สูตรหนึ่ง 5สูตรชนกันได้สูตรหนึ่ง แล้วเอา3สูตรละ3หลักการนี้มาชนกัน เยอะอยู่ฝั่งนี้น้อยฝั่งนี้ ส่วนมากจะออกฝั่งน้อยเนี่ยเราก็จะเอาฝั่งเนี้ย ไปวางให้กับท่าน แต่ ใน5สูตรเนี้ยผมใช้มาหลายปีแล้ว หลังๆผมก็มาเก็บข้อมูลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีก5สูตรอีก5สูตรเนี่ย มันก็เลยเยอะเป็น15สูตรทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวท่านจะสับสนไม่เข้าใจครับ ก็คือว่าเนี่ยผมเก็บข้อมูลตรงนี้มาเยอะนานมากนะครับ เยอะและนานมาก ส่วนมากจะออกฝั่งซ้ายเนี่ยเยอะ ผมก็เอาฝั่งซ้ายมาเล่นเนี่ย3ปีกว่านะครับ ผิดแค่3งวดมั้ง งวดนี้ งวดนี้ก็ถูกไปแหละ แต่เราไม่ได้เอามา ผิดไป3งวด แต่ดันไม่เอามาใช้ครับ ไปใช้สูตรใหม่ ก็ต้องขอโทษจริงครับ เนี่ยมันผิดพลาดตรงนู้นตรงนี้ ดวงผมไม่ดีครับ ไปหยิบจับอะไรก็ไม่ดีครับ แล้วก็ สำหรับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเนี่ยผมเองก็ ถ้าใครดูคลิปนั้นที่ผมก่อนนั้นนะถ้าจำได้นะผมดันไปลบแล้วไม่เป็นไรพอดี ไปเกิดปัญหานิดหนึ่งไปพาดพิงถึงท่าน เขาก็เลยให้ลบนะครับก็เลยลบไปแล้วครับ ทำให้ท่านเสียหายนะครับผมเลยลบไปแล้วทีเนี้ย เลขวิ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหลือแค่135 135สูตรนี้ก็เข้าสูตรนี้ก็เข้าสูตรนี้ก็เข้า แต่ชนแล้วเราต้องหา ผมเอา3กับ4ไปเลือกผิดครับดูครับดวงครับ ไปเลือกกับ3 4ทำไมไม่เลือก3กับ5หรือว่า1กับ5โอ้ผม ไม่รู้เป็นอะไรผม จริงๆเลยไม่รู้ เป็นเพราะอะไร แล้วเลขวิ่งบนล่างผมอ่ะเดี๋ยว วันหน้าผมเฉลยผมจะเอาเลขวิ่งบนล่างมา สรุปทุกสูตรให้ท่านดูด้วยครับว่าได้เลขอะไรนะครับ แจกไปเลยครับเลขวิ่งบนล่างครับวันนี้ให้96เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลขวิ่งบนล่างนะครับ วันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะครับที่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับแต่3ตัวโต๊ดกับ2ตัวล่างชุดเต็มไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับท่านใดที่ตาม3ตัวโต๊ดชุดเต็มนะครับแล้วก็2ตัวล่างชุดเต็มนะครับ เชื่อขนมกินได้หลายงวดแล้วนะครับครับ อันนี้ 100% ครับไม่ผิดครับอันนี้ ผมตั้งแต่ผมย้อนไปนะมันเยอะกว่านี้ครับมันเยอะกว่านี้ผมเองก็ไม่ได้เก็บข้อมูล13งวดผิดแค่2งวดครับ ก็ถือว่าเชื่อขนมกินได้นะครับ ครับก็จะพยายามให้มากกว่านี้ครับ ทำให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับครับวันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ไม่ถูกหวยนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ อย่าเพิ่งเข็ดนะครับ ผมก็เจ็บเหมือนท่านนะครับแต่ก็จะสู้ต่อไปนะครับ ครับจะพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับขออนุญาตลงช้าหน่อยได้ไหมครับ ผมจะขอไต่ตองแล้วก็ทำหลักการใหม่ๆเสริมเข้าไปนะครับ หลักการเก่าไม่ทิ้งนะครับ ครับต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับสวัสดีครับ